วันนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากวันอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมาขายของนะครับ ผมมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ รุ่นใหม่นะครับที่ทางผมเนี่ยดีไซน์ขึ้นมาเองนะครับ เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินตัวนี้นะเป็นแบบ capacitive นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น capacitive เนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบต่อปุ๋ยเนี่ยน้อยลงนะครับ หมายความว่ามันก็จะสามารถวัดปริมาณน้ำเนี่ยได้แม่นยำขึ้นนะครับกว่าพวกที่เป็น resistive นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงบริเวณ probe เนี่ยของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสังเกตว่ามันจะค่อนข้างเงา เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมีการเคลือบเรซินนะครับเพื่อป้องกันการสึกกร่อนนะครับทำให้อายุการใช้งานของมันเนี่ยยาวกว่าเซ็นเซอร์ capacitive ทั่วไปนะครับจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันกันน้ำพอสมควรนะครับก็กันน้ำสาดกันฝนสาดนะครับสามารถปักใช้ outdoor ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีการซีลน้ำรอบตัวนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็มีซิลิโคนอยู่ด้วยนะครับทำให้ตัวของมันเนี่ยกันน้ำนะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะให้มาพร้อมกับสายนะครับความยาว หนึ่ง เมตรนะครับปลายสายเนี่ยจะมีการเข้าหัวนะครับเป็นสายจ้ำตัวผู้นะมีอยู่ สาม สายด้วยกันนะวิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับก็คือสีแดงนะครับเป็น power นะดำนะครับเป็นกาวแล้วก็สีเหลืองนะครับเป็น data นะครับถ้าใครกลัวลืมนะครับตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีเขียนบอกเอาไว้อยู่แล้วว่าสีไหนนะเป็นสายอะไรนะพร้อมกับมี คิว อาร์ code สอนใช้งานด้วยนะครับมีทั้งแบบวิดีโอแล้วก็มีทั้งแบบบล็อกให้อ่านด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับใช้ไฟได้ตั้งแต่ สามจุดสาม โวลต์นะครับจนถึง ห้า โวลต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับ Arduino Uno ทั่วไปนะครับหรือว่า อี เอส พี สามสิบสอง หรือ อี เอส พี แปดสองหกหก ก็ได้ถ้ามาดูที่ความยาวของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสังเกตว่าถ้าเทียบกับตัวที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยความยาวจะยาวกว่าพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวนี้นะครับที่เป็นแบบ resistive นะครับ ที่ยาวที่สุดที่มีขายตามท้องตลาดตอนนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่า มันยาวกว่ากันพอสมควรสำหรับสัญญาณออกของเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น pulse แบบดิจิตอลนะครับสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยใน oscilloscope ของผมนะครับมันจับสัญญาณออกของเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่นะครับก็จะเป็นแบบ pulse ดิจิตอลนะครับถ้าเกิดว่าผมนะครับเอามือมาจับนะครับสังเกตว่าตัว pulse เนี่ย มันจะ กว้างขึ้นนะครับหมายความว่าความถี่ของมันจะน้อยลงนะครับถ้าอยู่ในอากาศเนี่ยหรือว่าในดินที่ไม่ชื้นนะครับความถี่ก็จะสูงนะครับส่วนถ้าเกิดว่าดินเริ่มชื้นนะครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยความถี่ก็จะน้อยลงนะครับแต่นะเพื่อที่จะให้มันใช้ง่ายเนี่ยทางผมได้มีการจัดทำ library ขึ้นมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาที่ Library Manager นะครับแล้วก็ search คำว่า Ampify นะครับจะเจอ library นี้ครับชื่อว่า Ampify Soil Moisture นะครับลงได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับก็คือประกาศตัวเซนเซอร์นะครับแล้วก็สั่ง begin ใช่ไหมครับแล้วก็สั่ง read moisture แค่นี้เลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะถูกจัดส่งมาอยู่ในรูปแบบกล่องหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะจัดส่งไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับ packaging ก็จะดูพรีเมียมมากนะครับ ถ้าแกะเข้ามาดูนะครับ ด้านในก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่นะครับ อยู่ในถุงลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ในทุกช่องทางของทางร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าเนี่ยทั้งหมดไว้ที่ description ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ